สวัสดีครับ แล้วก็มาอยู่กับช่อง G Channel นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวธงหมายยศพลเรือตรี หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นจักรสองจักรเรียงกันในแนวดิ่ง อยู่ตรงกลางผืนธง ก็คือเป็นแนวเนี้ย อ่ะ นี่ เป็นแบบนี้แล้วก็โบกนะครับ มันจะเป็นจักรสีขาวนะครับผม ตรงนี้นะครับใช้ตั้งแต่พุทธศักราช 2522 ครับผม ก็เก่ามากแล้ว ก็จริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับ ก็มันจะมีจักรเดียว จักรสองจักร สามจักร สี่วงจักร แล้วก็ห้าวงจักร หนึ่งวงจักรก็คือธงหมายยศพลเรือจัตวา แล้วก็สามวงจักรก็ธงหมายยศพลเรือโท สี่จักรก็ธงหมายยศพลเรือเอก แล้วก็ห้าวงจักรก็ธงหมายยศจอมพลเรือ ทั้งห้าธงเนี้ยก็ใช้ใน พ.ศ. 2522 เหมือนกันนะ มันก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละ แต่เดี๋ยวจะชี้ให้ดู คืออันหนึ่งวงก็คืออยู่ตรงกลาง สองก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วสามก็คืออยู่บน อยู่นี่ แล้วก็ชิดนี่ สี่อีก สี่อันก็รอบด้านเลย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ห้าก็ตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้คงก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครนะครับ สวัสดีครับ